กว่าจะมาเป็นต้นเทียนที่สวยงามในการประกวดแข่งขันที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อันนี้อำเภอเดชอุดมนะครับ นี่คือกรรมวิธีในการสร้าง ใช้เวลาสร้างนานหลายเดือนครับ รอขึ้นรูปด้วยปูนขาวก่อนนะครับ แล้วก็ต้มเทียนแล้วก็ลงเทียนทาแบบนี้กำลัง หลังจากแห้งเสร็จแล้วก็แกะด้วยฝีมือช่างนะครับ แกะด้วยฝีมือช่าง นี่ยังอีกนานนะครับถ้ามาน่าจะไม่ต่ำกว่าสามเดือนนะ โอ้โหแข็งแรงนะนี่คนขึ้นนั่งได้เลยเนาะ <laughs> คนขึ้นนั่งได้เลยไหมโอ้คนขึ้นไปทำได้เลย แข็งแรงนะนี่ไม่ใช่ไม่แข็งแรงนะนี่กว่าจะมาเป็นต้นเทียนประกวดสวยงามที่จังหวัด นี่ทำแบบนี้มาก่อนนะ อันนี้จักเดือนละพอเห็นมานี่ แต่เมษาเพิ่นล่ะ เมษาพฤษภามิถุนาโอ้สองสามเดือนละอืมแสดงว่ามีการทำไม่ต่ำกว่าหกเดือนกว่าจะไปถึงงานเทศกาลเนาะอลังการมาก อลังการงานสร้างนั่นบนรถสิบล้อเลยนะเนี่ยบนรถสิบล้อเออ ช่างต้องมานอนมาอยู่มากินที่นี่เลยนะช่างเข้าพรรษาบ่โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวพาดูโอ้อันนี้ผมก็เพิ่งเห็นนะกรรมวิธีในการทำจริงๆเริ่มต้นยังไงนะครับก็จะมาเป็นต้นเทียน ให้เราชมในงานสวยงามเทศกาลเข้าพรรษาจังหวัดอุบลนะทุนสร้างเป็นล้านครับนะ ขออนุญาตนะครับ
ครับผม
เห็นไหม
มาจากไสน้อค่ะ
มาจากปทุมธานีมาจากสิงคโปร์ครับ เพิ่นบ่เคยเห็นหรอก เพิ่นอยากเห็น
ผู้ผู้จัดการใช่ไหม
<laughs> ผู้จัดการฝ่ายช่างผู้ประกอบเลี้ยงอาหาร โอ้ใหญ่นะนี่เนาะ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ต้นเทียนอะไรใหญ่อลังการขนาดนี้ ขึ้นรูป ปูนก่อน ปูนขาวแล้วก็ต่อด้วย ต้มเทียนแล้วก็มาเท พอกพอกด้วยเทียน หลังจากนั้นก็จะเป็นช่างฝีมือในการแกะ สลัก จากเทียนนะครับ สุดยอดเลย นี่ป้ายเนี่ย ศูนย์เรียนรู้วัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น แกะเทียนสลักลายต้นเทียนพรรษา ประเภทแกะสลักขนาดใหญ่ อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีครับผม นี่คือกรรมวิธีในการ ต้มเทียนนะครับหลอมเทียน นะต้มด้วยฟืนนี่แหละ ถังสองร้อยลิตร เพื่อจะให้ ละลายเทียนหลอมเทียนใหม่นี่เทียนเก่านะ แล้วก็ เอาไปเทนะครับ เอาไปเทนี่นี่หลอมแล้ว นะครับ แล้วก็ใส่กระปิ๊บนี่ ใส่กระปิ๊บนี่ นี่นี่ แล้วก็ขึ้นไปเทข้างบนโน้นแหละ นี่คือการ หลอมเทียน นะ โน่นก็เทียนเทียนที่เอามาสำหรับหลอม บางทีก็เป็นเทียนเก่าปีก่อนๆโน้นแกะออกมาเพื่อใช้ประโยชน์ ในการ เอามาละลายก่อนหลอมก่อนแล้วไปเทใหม่ได้ขึ้นรูปแบบใหม่นั่นเองครับ เนี่ย เมื่อหลอมเทียนเสร็จแล้วนะก็จะเอามาเทใส่ถาดแบบนี้ เหมือนกับมะม่วงกวนเลย เสร็จแล้วก็เอาเป็นแผ่นๆนี้ ขึ้นไปโปะขึ้นไปแปะติด นะไปแปะติด อ๋อไม่ได้เทนะครับถ้าเทไม่อยู่นะ ตอนที่มันอ่อนๆนิ่มๆอยู่ก็ไปแปะติดเลยแล้วก็มาแกะสลักทีหนึ่ง